แต่ถ้าอันไหนที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยขอให้หนูเนี่ยเปิดใจ แล้วมองคนที่อยู่รอบๆแล้วเดินก้าวเข้ามาหาอย่าคิดว่าไม่มีใครมันยังมีอีกหลายคนที่รอเราอยู่ To Be ช่วยเด็กได้จริงเพราะเราพิสูจน์มากับตัวเราเองสวัสดีค่ะอมรรัตน์เอ็มอาจนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาชมรม TO BE NUMBER ONE ตำบลวัดแก้วอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่อิ๋วค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่พี่ทำใหม่ๆอะนะ ยิ่งทำแรกๆเนี่ยอยากจะบอกคน To Be ทุกคนเลย 4-5 ปีแรกอะปัญหามาแน่นอน อย่าเพิ่งถอย ตั้งหลักให้ได้แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ไปสัมมนาเนาะที่กรุงเทพแบบพี่จำได้เลย ในวันนั้นน่ะทุกคนต่างนำปัญหาของการทำ To Be มาคุยกัน แล้วมันจะเจอแต่ปัญหาปัญหาปัญหาเยอะแยะไปหมดทำให้คนทำเนี่ยมันท้อ แต่ว่ามีพี่อยู่คนหนึ่งท่านหนึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วล่ะคน To Be คนหนึ่ง บอกว่าให้เรามองเป้าหมายที่มันอยู่สูง แล้วปัญหามันจะ แค่นิดเดียว แล้วเราก็มองสิ่งที่เราทำอย่างเช่นเด็กที่เราช่วยเนี่ย มันเกิดได้มันผ่านได้อะ ปัญหามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่รู้มันจะค่อยๆกลืนไปเรื่อยๆแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของเขาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่หนักแล้วกับการที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย มันหลุดจากบางเรื่องอะ มันน่าสนุกมากกว่าด้วยซ้ำเฮ้ยชีวิตเขาดีขึ้นเว้ย เราก็รู้สึกแฮปปี้มากกว่าความสุขมันเกิดอ่ะ ก็เลยผ่านตรงนั้นแล้วกำลังที่จะ ถ่ายทอดตรงนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมาต่อเราด้วย ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแรกอดทนก่อนนะ เดี๋ยวมันจะสิ่งดีๆมันจะตามมาเอง ด้วยความที่เราเป็นข้าราชการหนึ่งเนาะ เราก็ตั้งแต่นานแล้วค่ะพี่อิ๋วคิดว่าสักวันหนึ่งพี่อิ๋วก็ต้องจากพื้นที่ เพราะเราไม่ใช่คนที่นี่เนาะไม่ใช่คนตำบลวัดแก้ว เราก็หวังว่าน้องในพื้นที่คนในพื้นที่เนี่ยจะสานต่อในสิ่งที่เราทำ มันจะต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้มันจะไม่จบ หลายๆที่หลายๆคนบอกว่าที่ปรึกษาออกชมรมมันจะจบ ในความหวังของพี่อิ๋วคือมันต้องไม่จบนะ มันจะต้องมีคนที่มาสานเราได้ชมรมเราจะต้องไปแบบไม่มีจบอะ สิ่งที่พี่คาดหวังคือตรงนี้ ถึงแม้วันไหนไม่มีเราชมรมต้องไปได้แล้ววันนี้ สิ่งที่พี่อิ๋วเห็นก็คือ มันเริ่มเติบโตเด็กที่เราสร้างมาตั้งแต่เล็ก อย่างน้องจันเนี่ยตั้งแต่ประถมเลย ตอนนี้เขาโตเป็นประธานละ นี่คือสิ่งที่เราแบบรอมานานแล้วเนอะโอ้มันเป็นได้แหละเห็นไหมเขารักชมรมเหมือนที่เรารัก เพราะเราปลูกฝังเขามาแล้วเขาก็กำลังสร้างเด็กรุ่นใหม่ อันนี้ค่ะคือขอให้เขาได้ดูแลกันและกันนี่คือความหวังของพี่ชมรมต้องไม่จบ และน้องต้องไปต่อเองได้โดยที่ ไม่ใช่เราอะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำมาแล้ว กว่าจะมาถึงตอนเนี้ย 20 ปีเนี่ยแน่นอนพี่ไม่ได้สร้างคนเดียว ชุมชนร่วมกันสร้างมา แล้วก็ช่วยกันประคับประคองจากรุ่นสู่รุ่นมาเรื่อยๆ พี่ก็อยากให้เขารักษาตรงเนี้ย พร้อมกับส่งเสริมเด็กๆไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มาถูกทางแล้วล่ะ เพียงแต่ว่า เขาอาจจะมีบางช่วงที่ ไม่แน่ใจว่าเอ้ยเด็กคือเขาชอบคิดว่าเด็กมันจะเอาจริงไหมในสิ่งที่เขาอยากจะให้ ก็บอกว่ากับเด็กเนี่ย เขาไม่แน่ไม่นอนหรอก เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เขากลับมา ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละจะต้องยืนอยู่ที่จุดนี้รอเขาทุกเมื่อ เมื่อไหร่ที่เขากลับเข้ามาแต่ถ้าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนรอรับเขาเนี่ย เขาก็ไป น้องๆในส่วนที่ ดีอยู่แล้ว โอเคอันนี้ไม่ห่วงเนาะ หนูก็ดีต่อไปเรื่อยๆลูก แต่ถ้าอันไหนที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ยังมีอีกหลายคนที่อยากจะช่วยหนูขอให้หนูเนี่ยเปิดใจ แล้วมองคนที่อยู่รอบๆแล้วเดินก้าวเข้ามาหา หนูก็จะเจอในสิ่งที่หนูอยากได้ ฝากว่าอย่าคิดว่าไม่มีใครมันยังมีอีกหลายคนที่รอเราอยู่ TO BE ช่วยเด็กได้จริงเพราะเราพิสูจน์มากับตัวเราเอง